สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามรายการสองล้อพากินพาเที่ยวผมเล็กสิงห์บุรีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับกับ EP นี้ สายๆวันนี้เราก็อยู่กันที่คลองลานนะครับจังหวัดกำแพงเพชรครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่เรามาทานต้มเลือดหมูในเมืองนครสวรรค์กันนะครับแล้วเราก็เลย ถือโอกาสเลยมาค้างคืนที่กำแพงเพชรเลยครับมาหาเพื่อนสมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่อำเภอคลองลานครับจังหวัดกำแพงเพชร ก็ต้องขอขอบคุณมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเมื่อวานเจ๊พึงเจ้าแม่เขียงเนื้อคลองลานก็ดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีครับดีใจที่เพื่อนได้มาเที่ยวหานะครับ หลังจากออกเดินทางกันแล้วช่วงสายวันนี้เป้าหมายของเราก็จะไปทาน ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างข้างทางนะครับบ้านปากคลองลานครับตั้งอยู่บนเส้นคลองลานลาดยาวนะครับเราวิ่งกันสายในนะครับวันนี้เพื่อที่จะกลับสิงห์บุรี
สวัสดีครับผมเล็กสิงห์บุรีนะครับพบกันอีกเช่นเคยกับ EP นี้นะครับ EP นี้เราก็จะไปแนะนำอาหารอร่อยอร่อยกันนะครับ หลังจากที่เราได้ไปพักกันที่ช่องเย็นแล้วนะครับ ลงจากเขามานะฮะวันนี้เจอร้านเหมาะๆโดยบังเอิญบรรยากาศสุดฟินนะครับ แล้วเดี๋ยวไปตามดูกันเลยเทปได้เลยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ร้านส้มตำบ้านปากคลองลานครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเราขับรถมุ่งหน้าไปทางจังหวัดอุทัยนะครับก็อยู่ซ้ายมือนะครับเป็นจุดขายกล้วยไข่นะครับ ร้านนี้ก็จะมีไก่ย่างนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆกับส้มตำไทยกุ้งสดเนี่ยอย่าลืมสั่งกันให้ได้เลยครับ ตำปูปลาร้าครับก็เด็ดเหมือนกันนะครับซุปหน่อไม้ แล้วก็น้ำตกหมูย่างนะครับน้ำตกคอหมูย่างนี่เด็ดมากๆเลยครับมาทานกันให้ได้นะครับ มื้อเที่ยงวันนี้เราก็ ฝากท้องไว้กับร้านส้มตำบ้านปากคลองลานนะครับ เป้าหมายที่2เราก็ไปต่อกันเลยครับที่น้ำพุร้อนสมอทองนะครับจังหวัดอุทัยธานีครับ ไปกันเลยครับท่านผู้ชมครับ พุร้อนสมอทองตั้งอยู่ที่อำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีครับ เป็นน้ำพุร้อนธรรมชาตินะครับ เกิดขึ้นจากความร้อนใต้ผิวดินผุดขึ้นมานี่เองนะครับ ที่นี่บรรยากาศก็ร่มรื่นมากครับท่านผู้ชมมาแวะให้ได้นะครับ อยู่ที่อำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ ที่สำคัญนะฮะมีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มาค้างคืนนะครับ หลังจากเดินชมวิวกันแล้วก็อย่าพลาดที่จะ มาแช่เท้ากันด้วยนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าก็จะมีจุดบริการให้แช่เท้านะครับ แช่น้ำพุร้อนนะครับ และด้านข้างก็จะเป็นห้องนะครับ เราเลือกแบบเป็นห้องครับท่านผู้ชม 5-8 คนเนี่ยชั่วโมงละ 250 บาทครับ ให้สะใจกันไปเลยครับ ห้องใหญ่ก็มีนะครับ ชั่วโมงละ 400 บาทนะครับ อันนั้นเข้าได้ถึง 20 คนเลยนะฮะ สำหรับ EP นี้ก็ต้องฝากสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ไว้ด้วยนะครับ น้ำพุร้อนสมอทองนะครับอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีครับ ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดถูกใจฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ EP หน้าเราจะไปทานของอร่อยๆจะไปเที่ยวกันที่ไหน รอชมได้ในตอนต่อไปกับช่อง YouTube Heart2Wheel นะครับ EP นี้ผมเล็กสิงห์บุรีก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แล้วตามไปดูกันได้เลยนะครับ ที่ช่อง YouTube Heart2Wheel ตามลิงก์ด้านล่างนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ